แชร์สามเคล็ดลับเก็บสกินแคร์อย่างไรให้ถูกวิธีน้องโก้จะมาแชร์ให้ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับการเก็บสกินแคร์เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้สกินแคร์ของเรานะครับอยู่กับเราได้นานมากขึ้น โดยเฉพาะเจ้าตัวส่วนผสมนะครับหรือว่า Active Ingredient ที่อยู่ในสกินแคร์อยู่ในเซรั่มอยู่ในครีมนะครับมันจะสามารถเห็นผลได้จนหยดสุดท้ายได้จนเราใช้มันจนหมดเกลี้ยงนั่นเองนะครับยังมีคุณผู้ชมหลายๆคนนะครับสงสัยเรื่องการเก็บสกินแคร์อย่างไร ให้ถูกต้องถูกวิธีกันนะครับน้องโก้ก็เลยจะมาแชร์ให้ฟังถึงสามเคล็ดลับที่น้องโก้ใช้อยู่แล้วก็ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับสำหรับเคล็ดลับข้อแรกนะครับในการเก็บสกินแคร์อย่างไรให้ถูกต้องถูกวิธีนะครับ ข้อนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆจริงๆนะครับ นั่นคือเราควรที่จะเก็บสกินแคร์นะครับไม่ให้โดนแสงแดดนะครับแล้วก็ไม่อยู่ในอุณหภูมิที่มันร้อนจนเกินไปนั่นเองครับสำหรับแสงแดดเนี่ยนะครับหรือว่าอุณหภูมิที่มันร้อนจนเกินไปเนี่ยนะครับ มันจะเป็นศัตรูตัวร้ายมากๆนะครับที่จะมาทำร้ายเจ้าพวกเซรั่มนะครับครีมต่างๆที่เราใช้อยู่เนี่ยนะครับทำให้เจ้าตัว Active Ingredient ต่างๆนะครับหรือว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันเสื่อมคุณภาพไป เมื่อมันเสื่อมคุณภาพไปแล้วนะครับคุณผู้ชมเวลาที่เราใช้นะครับมันก็จะไม่ค่อยได้รับผลลัพธ์นะครับตามที่สกินแคร์หรือว่าเซรั่มนั้นๆเคลมเอาไว้นั่นเองนะครับฉะนั้นนะครับเรื่องแสงแดดนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับอย่าให้โดนกับสกินแคร์ของเราก็จะดีที่สุดนั่นเองครับต่อมาสำหรับเคล็ดลับข้อที่สองนะครับเราควรที่จะเก็บสกินแคร์นะครับในที่ที่มีความแห้งห่างไกลจากความชื้นต่างๆนั่นเองครับสำหรับเรื่องความชื้นนะครับถ้าน้องก็จะพูดง่ายๆ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ไปบ่มเพาะนะครับการแพร่กระจายของเชื้อโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับถ้าน้องโก้จำไม่ผิดนะครับรู้สึกว่าเชื้อโรคนะครับมันจะกระจายตัวแล้วก็แพร่ขยายได้อย่างดีมากๆในอุณหภูมิ ห้า องศาถึง หกสิบ องศานะครับฉะนั้นนะครับเจ้าตัวความชื้นเนี่ยนะครับมันจะเป็นตัวที่บ่มเพาะเชื้อโรคแล้วก็สิ่งสกปรกได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับจึงแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงในเรื่องของความชื้นนั่นเองนะครับและอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่ความชื้นมันจะมาทำให้สกินแคร์ของเราครีมของเราเสื่อมคุณภาพได้ง่ายมากขึ้นนะครับคุณผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราเอาเจ้าพวกนี้นะครับไปแช่ตู้เย็นปุ๊บนะครับมันจะมีความชื้นนะครับแล้วก็ระเหยเอาไอน้ำเนี่ยขึ้นมาเกาะบริเวณฝาเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับเวลาที่เราจะใช้นะครับเจ้าตัวน้ำไอน้ำที่มันเกาะอยู่บนเนี้ยนะครับมันก็จะหยดลงไปนะครับเจ้าตัวส่วนผสมต่างๆเนื้อครีมต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดการปนเปื้อนแล้วก็เสื่อมคุณภาพไปนั่นเองนะครับฉะนั้นแนะนำว่าให้ห่างจากความชื้นแล้วก็อยู่ในที่แห้งถึงจะ safe มากที่สุดนั่นเองครับต่อมาสำหรับเคล็ดลับข้อที่สามนะครับหลังจากที่คุณผู้ชมนะครับใช้เซรั่มใช้ครีมใช้สกินแคร์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับเราควรที่จะปิดฝาเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้นะครับหรือว่าครีมพวกนี้นะครับให้สนิททันทีหลังจากใช้นั่นเองครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วน้องโก้อยากจะเตือนคุณผู้ชมหลายๆคนมากๆนะครับเพราะว่าเจอมาเยอะแล้วหลายคนนะครับหลังจากที่เราใช้สกินแคร์ใช้เซรั่มเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นหัว dropper นะครับเวลาที่เราใช้เราก็บีบออกไปนะครับแล้วเวลาที่เราใช้เสร็จคุณผู้ชมทำอย่างไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมก็หย่อนมันไว้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คือเสร็จแล้วไม่ปิดฝาให้สนิทอย่างนี้ไม่เอานะครับน้องโก้ตีเอาเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะครับถูกอากาศเข้าไปแล้วมันก็ไปทำให้เสื่อมคุณภาพแล้วก็ส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะครับมันจะใช้แล้วมันไม่เห็นผลอะไรประมาณนี้นะครับอย่างเช่นเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ยกตัวอย่างให้ดูแบบใกล้ตัวเลยนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวเซรั่มตัวนี้ก่อนแรกที่น้องโก้ซื้อมานะครับเนื้อเซรั่มเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบใสกิ้งเลยครับผู้ชมใสแบบใสเป็นน้ำเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราใช้ไปเรื่อยๆแล้วนะครับน้องโก้ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นหัว dropper แบบนี้นะครับมันจะมีการเข้าการออกของอากาศได้ง่ายขึ้นนะครับมันก็เลยไปทำให้เจ้าตัวเนื้อข้างในนะครับเนื้อเซรั่มเนี่ยเปลี่ยนสีแบบนี้ทั้งที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคเลยนะครับน้องโก้จึงไม่ค่อยชอบแบบหัว dropper แบบนี้เท่าไหร่นะครับอันนี้ถามว่าน้องโก้ปิดสนิทไหมน้องโก้ต้องบอกว่าน้องโก้ปิดสนิททุกครั้งนะครับแต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เราต้องเปิดปิดเปิดออกอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีการที่อากาศเข้าไปอย่างแน่นอนนะครับฉะนั้นเคล็ดลับข้อที่สามนะครับน้องโก้แนะนำเลยให้คุณผู้ชมปิดฝาภาชนะปิดฝาเซรั่มปิดฝาครีมให้สนิททุกครั้งหลังจากใช้นั่นเองครับและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น้องโก้อยากจะเตือนคุณผู้ชมนะครับว่าอย่าละเลยเลยนะครับก็คือในเรื่องของการอ่านรายละเอียดนะครับบริเวณด้านหลังกล่องอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีระบุไว้นะครับว่าการจัดเก็บรักษาควรจัดเก็บอย่างไรให้ถูกวิธี ยกตัวอย่างเช่นเจ้า item นี้นะครับตัวนี้มาจาก บี เค Acne นะครับตัวนี้เป็น Balancing Mask เป็นมาร์คลูกรักของน้องโก้เลยเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะระบุไว้เลยด้านหลังกล่องแล้วก็ด้านหลังหลอดนะครับว่าเราควรที่จะจัดเก็บอย่างไรให้ถูกวิธีนะครับสำหรับการจัดเก็บเจ้าตัวนี้นะครับเขาระบุไว้ว่าเราควรที่จะจัดเก็บในที่สภาพอากาศเย็นแห้งห่างไกลจากแสงแดดแล้วก็ควรที่จะปิดฝาภาชนะให้สนิทหลังจากใช้ทันทีด้วยนะครับอันนี้ถือว่าโอเคแล้วก็ถูกต้องมากๆเลยทีเดียวสำหรับการจัดเก็บนั่นเองครับสำหรับการเก็บรักษาอีกวิธีหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมสงสัยกันเยอะมากๆนะครับว่าสกินแคร์ครีมเซรั่มต่างๆนะครับที่เราใช้เนี่ยเราจำเป็นต้องเอาไปแช่ตู้เย็นหรือเปล่านะครับมันต้องแช่ไหมมันถึงจะแบบอยู่กับเราได้นานมากขึ้นมันถึงจะไม่เสื่อมคุณภาพอะไรประมาณนี้นะครับเราก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องแช่ตู้เย็นเลยครับคุณผู้ชมสามารถจัดเก็บตามเคล็ดลับอย่างที่น้องโก้บอกได้เลยอย่างเช่นไม่โดนแสงแดดนะครับไม่เก็บในที่อุณหภูมิที่มันชื้นเกินไปแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะครับอันนี้ถือว่าโอเคมากๆแล้วสามารถเก็บในห้องได้ตามปกติเลยนะครับแต่มันก็จะมีกรณีบางกรณีนะครับอย่างเช่นเจ้าพวกเซรั่มนะครับหรือว่าเจ้าพวกมาสก์หน้าเจลว่านหางจระเข้มาสก์หน้าอะไรแบบนี้นะครับบางทีเราเอาไปแช่ตู้เย็นแล้วนะครับมันก็เพิ่มความฟินในการใช้อะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถือเป็นข้อยกเว้นว่า สามารถแช่ตู้เย็นได้นั่นเองครับ เป็นไงบ้างคะสำหรับเคล็ดลับความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในเรื่องของการจัดเก็บสกินแคร์เซรั่มครีมต่างๆที่คุณผู้ชมใช้นะครับน้องโก้เอามาแชร์เผื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ลองเอาไปใช้ดูแล้วมันก็เป็นประโยชน์กันมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย